ครับผมต้นฮักกกอกนะครับมาวันนี้ก็ มาอยู่หน้าบ้านกันนะครับนะก็มี FC นะครับนะ เข้ามานะครับมาเที่ยวมาเยี่ยมลุงป้ากันนะครับ
ชื่ออะไรนะนี่
ต้นฮักกกอกครับ
เออใช่
นี่ครับก็มี FC มาเที่ยวนะครับมาหา ลุงมาหาป้ากันนะครับนะ
ดูอยู่ดูตลอดแหละ
ขอบคุณครับ
ดูตลอด
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
นี่ครับก็มี FC มานะครับนะ
ดูตลอดแต่แต่
ครับก็มี
จำไม่ได้จำได้ว่าเออถ้าดูในนั้นเหรอคนนู้นคนนี้นี่รู้จักอยู่ไหนบ้านเมเดย์หลังไหนนี่
ค่ะ จ้า หลังนู้นค่ะไม่อยู่ค่ะ
ไม่อยู่ครับ
ไปกับลุงพล
ใช่ค่ะ
ไปไปดูพญานาค
ค่ะ
นะครับก็
รู้จักแทบทุกคนแหละ
ครับผม
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าดูตลอดเป็นแฟนคลับ
ค่ะ
มาวันวันขึ้นบ้านใหม่ก็มาวันอุ้ยมาสี่ห้าครั้งแล้ว
จ้า
จ้า ลุงพลป้าแตน
มี FC นะครับนะ
จ้าลุงพลป้าแตนนี่ค่ะ
ที่ว่าเป็นเรื่องที่ว่า
อ่า
หลานตายนี่ล่ะ อืม
อืม อืม
แล้วก็เลยนั่นเลยเนาะก็ไปตามที่ตนแล้วอยู่ดอก
จ้า จ้า
นี่ครับมี FC มานะครับ
ก็ให้กำลังใจมาตลอดแหละ
อ่าก็มาเยี่ยมองค์ปู่ด้วยนะครับนะ
จ้า
มาดูองค์ปู่ด้วยนะครับ FC ทุกๆท่าน
เราบอกเราเป็นเป็นพญานาคเป็นเป็นแล้วแล้ว โยมองค์พุทธเจ้า ไปไอ้ลองเบี้ย มาแล้วก็อยู่นั่นเขาได้ยังนักกันจ้ะ เขาไปจะเขาไปยังเขาก็ได้เขาไปก็
ขออนุญาตถ่ายนะครับ ครับผม นะครับก็มี FC มานะครับอ่ามากัน ห้าท่านนะครับวันนี้นะครับ ก็มาสักการะองค์ปู่ด้วยนะครับ นี่นะครับก็มี FC มาอีกนะครับห้าท่านนะครับ
เป็นบ้านหมดแล้วเนาะ
ครับ ก็มา เยี่ยมชมองค์ปู่กันนะครับ FC นะครับ
ตอนตอน
ก็เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ว่าเขาก็ไอ้นั่นเขาก็จะ ถ้าเขาให้สร้างต่อดินก็จะได้ไม่ทรุด อ้าว พอดินทรุดเสร็จมันก็อย่างนี้แหละเนาะถ้าเกิดว่าให้สร้างต่อดินมันก็ไม่ทรุดใช่ไหมล่ะ
อันนี้อันนี้ก็มัน ยังเป็นคดีอยู่หรือครับ
ก็นั่นแหละพูดถึงว่าถ้าไม่มีปัญหาเราก็จะไม่อยู่ในสภาพนี้มันจะอยู่ในสภาพที่สวยใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ
มากินข้าวเด้อค่ะ
จ้า แม่คำใส
กินข้าวค่ะ
แม่คำใส
มาจากบ้านไหนคะ
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
มาจากร้อยเอ็ดนะครับนะ FC จากร้อยเอ็ดนะครับมาเยี่ยมองค์ปู่กันนะครับ
ไม่มาก็ดูทุกวัน วันหนึ่งเป็นร้อยร้อยรอบ
เหรอขอบพระคุณมากค่ะ ป้าคำสายกกอกนะคะ
จ้า
ก็มี FC มานะคะ
จำได้อยู่
วันนี้ไม่อุดหนุนเสื้อผ้าเหรอ
โอ้เสื้อผ้าเยอะ
เสื้อผ้าฝ้ายนะคะ เสื้อคลุมหัว ถ้าร้อยเอ็ดมานี่อุดหนุนตลอดนะคะ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC นะครับครับว่าอะไรครับก็มี FC ประชมแม่โสระพีนี่นะครับโสระ นะครับนี่นะครับก็เป็น นะครับนะ ก็ FC มาเดิน ชมแม่โสระพีนะครับโสระดานะครับแล้วก็มาเดินชมองค์ปู่ด้วยนะครับ
แกจะไปห้วยปุ่ง น้ำไม่มีค่ะ
ไปดูน้ำเดินไปดูน้ำ
น้ำแห้งหมดแล้วค่ะ
นี่ครับเขามี
กาแฟเขายังไม่ขายเลยนี่
ยังไม่ขายครับยังไม่ขายครับ
ยังไม่ขายค่ะ เพราะว่าคนมากเกินไปก็เลยพักซะก่อน
อืม
อุตส่าห์ว่าจะมากินกาแฟกกอก
เหรอ
เอาเอาแล้วบ้าน บ้านของอะไรของที่ขายหน้าเป็ดอ่ะ
นู่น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 ซอยนู่น
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดของนัดน่ะ
ครับ นู่นอยู่เลยไปอีกหน่อยครับ
โอ้ยข้างล่างค่ะ
เหรอ
ใกล้โรงเรียน
ใกล้โรงเรียนครับ
เหรอว่ายังว่าขากลับว่าจะถ้าผ่านทางผ่านว่าจะแวะกินอยู่
ครับ ผ่านเนี่ยทางผ่านนะครับถ้าไปทางนี้ผ่านแน่นอน
เออ ดูทุกวันวันหนึ่งเป็น
แม่แม่
ตื่นมาก็เปิดติ๊กติ๊กติ๊ก
อืม
ชอบคำอวยพร
ก็ฝาก
คำอวยพรของแม่
นั่นแหละซื้อเสื้อช่วยหน่อย ร้านป้าคำไหน
ซื้อบ่อยอยู่
ซื้อเสื้อคลุมตัวละสามร้อยเองป้า
ยายซื้อไปอยู่หลายครั้งอยู่
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดูประจำ
ดูประจำนะคะ
เดี๋ยวก็ถูกหวยก็มาอีก จ้า
อืม
วันนี้มามีโชคมีลาภบอกคะมาไหว้บอก
ไม่มาเที่ยวผ่านก็เลยผ่านก็เลยพอดี
อืม
ลูกสาวกับ พี่ชายเขา ชวนเขาแวะ
ค่ะ
เออแวะเขาเขาบอกว่าทางนี้ชอบไงให้กำลังใจตลอด
ค่ะ
นะครับก็
มาบ่อย
ค่ะค่ะ ดีแล้วล่ะค่ะ มาบ่อยๆมาเที่ยวมา
มาให้กำลังใจตอนตอนที่เป็นเรื่องใหม่ ๆ ตอนนั้นก็มาก็พากันมาแวะ
ค่ะ
อืมดีใจเลย
มาแวะเสร็จก็ให้กำลังใจอยู่
ค่ะ ดีใจค่ะที่ที่มา
จ้ะ
แกอยากไปดูลำห้วย
ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ว่าน้ำทำไมไม่มีอะไรเนี่ย
เออ จะมาจากใต้
น้ำไม่มีค่ะ
อ๋อ น้ำไม่มี เพราะว่าน้ำน้ำมันไหลมาจากภูเขาแล้วมันไม่มีที่เก็บ
ใช่ ใช่ มันช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าน้ำอะเนาะ
ค่ะ
นะครับ
แต่น้ำมันแห้งค่ะ
ก็มี FC มานะครับ FC นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วย
ค่ะ มันเงียบเนาะช่วงนี้
ก็ก็เงียบเพราะว่าเขาไปให้กำลังใจลุง
นะครับ
ใช่เพราะวันนี้ขึ้นขึ้นศาลใช่ไหม
ค่ะ ก็เลยไปหมดเหลือแต่คนที่ตกรถแม่แม่ดาก็ตกรถค่ะ
เออ
ไม่ทันรถ
อะไรพอดี
ก็เหลือกันแค่นี้แหละค่ะ ปกติก็เต็มกันอยู่นี่แหละค่ะ
ค่ะก็ดูทุกวันแหละ
ค่ะ เขาก็ไปให้กำลังใจลุงหมดไปกับลุงหมด
นู่นนี่นั่นดูทุกวัน ก็ไม่รู้ยังไงเนาะ
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังมี เอฟ ซี มา
แต่พูดถึงแล้วว่า
พอ
นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับนะ
ทางวัดมันก็วุ่นวายนะค่ะวุ่นวายโอเค
ค่ะ
อ่า FC ก็ใกล้จะเดินทางกลับแล้วนะครับ หลังจากที่มาเยี่ยมชมองค์ปู่กันนะครับ
ไม่กินข้าวค่ะมีส้มตำค่ะ
คิดมาแล้วจะไปวัดอะไรท่านพระแดนพระพระแดนพระแดน
อ๋อวัดถ้ำผาแด่น
ค่ะ ก็เลยผ่านเป็นทางผ่านก็เลยว่าเออแวะมา
ครับ
เยี่ยมหน่อย ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
มีกล้วยซื้อกล้วยซื้อกระบอกไหมคะ มีกระบอกขายอยู่ค่ะ
อุ้ย ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
อ๋อ ไม่ค่อยกิน
จ้า
นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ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 
ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะค
เดินทางปลอดภัย
ค่
ะ
นะครับนี่ครับก็
ะ ค่ะ
เป็นบรรยากาศบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ
ตื่นมาก็กิ๊กดู ดูเฟซ
ฝากช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่องต้นฮักด้วยนะครับ
จ้า
นะเขากลับกันแล้วนะครับ FC ทุกทุกท่าน
ซีก็ไปแล้วนะคะ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ